เครียดแล้วก็กินเหล้า แล้วก็ ถ้าหากว่ากินเหล้ามันจะทำให้หายเครียดจริงไหม คุณหมอ
เครียดแล้วไปกินเหล้า มันเป็นการแก้ปัญหาแบบ ชั่วคราวครับ
อ๋อ
เพราะว่าเวลาเรา เครียดมากๆเนี่ย คนส่วนใหญ่ชอบไปกินเหล้า กินเบียร์หรือกินไวน์
ก็มันทำให้เราลืมไง
ให้มันนอนหลับ มันเป็นการแก้ปัญหาชั่วคราวครับ เพราะว่า ไม่ว่าจะเป็นเหล้าเบียร์ไวน์ทุกอย่างเนี่ย มันไปกดสมองเราครับ ไปทำให้สมองเราเนี่ยหยุดคิดเรื่องเครียดเนี่ยแค่ชั่วคราว พอเรานอนหลับไปแล้ว ตื่นมามันก็คิดเหมือนเดิมครับ เพราะฉะนั้นการกินเหล้ากินเบียร์กินไวน์เพื่อ ลดความเครียดหรือแก้ความเครียดมันเป็นการแก้ปัญหาชั่วคราว ไม่ได้แก้ปัญหาที่ตรงจุดครับ เราควรจะไปรู้ว่าสิ่งที่เราเครียดอะมันคืออะไร เราต้องยอมรับมันครับ ยอมรับกับสิ่งที่ทำให้เราเกิดความเครียด แล้วค่อยๆคิดหาทางแก้ปัญหาว่ามันเครียดจากอะไร สาเหตุเกิดจากอะไร เรามีวิธีการแก้ปัญหาอะไรไหม และถ้าเกิดเราแก้ไม่ได้ด้วยตัวเอง ก็ต้องไปปรึกษาคุณหมอ โดยเฉพาะคุณหมอจิตแพทย์ครับ เพื่อให้คุณหมอหาวิธีการครับ ที่จะช่วยจัดการ จิต จิตบำบัด ในเรื่องของความเครียดของเรา ว่าเราจะมีวิธีการแก้ปัญหาปัญหายังไง จำเป็นต้องใช้ยาช่วยไหม สุดท้ายก็คือถ้าคุณมีความเครียดจริงๆแล้ว นั่งสมาธิแก้ปัญหาด้วยตัวเอง ถ้าแก้ไม่ได้ก็ไปพบคุณหมอนะครับ เพื่อปรึก